รับเละทีมซาอุพร้อมเปย์ค่าเหนื่อย ดี เค อาร์ สองเท่า เท่าที่เคยได้รับกับแมนยู ดาบิด เดเคอาถึงคราวฉีกยิ้มได้แล้วเมื่อสโมสรนิรนามในโปรลีกซาอุดิอาระเบีย บางรายที่พร้อมจ่ายค่าจ้างแบบจัดหนักติดท็อปของลีกให้ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากกว่าที่ได้รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง สอง เท่าเลยทีเดียว นายด่านสเปนิชวัย สามสิบสาม ถูกปล่อยให้หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ สามสิบ มิถุนาหลังจากการดูเชิงกันอยู่สักพักใหญ่เลยทีเดียวก็เป็น เดเคอา นะครับ เองที่อำลาทีมและปิดตำนานเฝ้าเสาถึง สิบสอง ปี เอาเป็นแบบแบบอารมณ์ค้างสำหรับแฟนๆเลยนะครับ ก็มีการกะเกณฑ์กันต่อมานะครับ ว่า เดเคอา จะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหน โดยคาดการณ์ว่าตัวเลือกมีอยู่ไม่มากนะ เช่นไปอย่างซาอุดิอาระเบีย หรือสหรัฐอเมริกาที่เมสซี่ย้ายไปนะครับ หรือก็คือซุปเปอร์ลีกตุรกีที่ต้องยอมลดค่าจ้างลงอย่างหนักเพื่อให้ได้อยู่ในยุโรปต่อไป อย่างไรก็ตาม Daily Star ปูดรายงานล่าสุดว่าบางสโมสรในซาอุเตรียมจะยื่นข้อเสนอราคางาม ค่าจ้างสัปดาห์ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์เลยทีเดียว โดยไม่ต้องเสียภาษีนะครับ เพราะว่าเขาจะเสียให้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่ากลัวและน่าสนใจเลยทีเดียว แม้ยังไม่ทราบชื่อสโมสรดังกล่าว แต่ก็คาดว่ามีไม่น้อยกว่าหนึ่งรายที่สนใจเซ็นสัญญากับ เดเคอา แบบฟรีๆและเปย์ค่าจ้างให้อย่างงาม เดเคอา เคยรับกับแมนยูอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าติดกลุ่มรับแพงสุดยอดของพรีเมียร์ลีก แต่ก็จะรวยขึ้นอีกหลายเท่าหากตอบตกลงเซ็นสัญญากับทีมในโปรลีกซาอุ ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับสำหรับ เดเคอา สำหรับเจ้าตัวที่เพิ่งว่างงานกับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปิดตำนานไปแบบงงๆนะครับของ เดเคอา ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ออกจากแมนยูแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อไปรับเงินหนักๆกับซาอุนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ